สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์ชัยเนื่องดิถี หรือว่าที่คนรู้จักกันก็คือนาฟอะไหล่ซิ่งอยุธยานะครับผมก็ ร้านตั้งอยู่ที่หน้าอ่างเก็บน้ำทุ่งนเรศวรนะครับผม ครับผมที่ร้านก็รับทำเกี่ยวกับ เพิ่มแรงม้าเพิ่มสมรรถนะนะครับรถยนต์ดีเซล common rail นะครับผมพวกติดตั้งกล่อง remap กล่องหลักนะครับแล้วก็ยังมีพวกคลัตช์หัวฉีด ของแต่งทั่วๆไปครับสำหรับรถกระบะ สินค้าที่ร้านนะครับที่ขายกันประจำเลยก็จะเป็นพวกเทอร์โบนะครับเทอร์โบของเฟกทางร้านจะขายเทอร์โบของเฟกแล้วก็มีเทอร์โบของปิงเทอร์โบนะครับเป็นคลัตช์ก็จะเป็นของ BRC Latech แล้วก็เป็นโช้ค Attack Force ครับผมฝากระโปรงงานคาร์บอนจะเป็นของมอนซ่าทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีพวกชุดอินเตอร์นะครับพวกอะไหล่ซิ่งต่างๆจัดทรงโหลดที่ร้านก็รับนะครับผม ก็สเต็ปใช้งานสเต็ปขับเล่นนะครับถ้าลูกค้าสนใจปรึกษาก่อนได้ก่อนทำเราก็ยินดีครับ สเต็ปรถที่เคยทำได้ลองลงวิ่งสนามนะครับจากที่เคยทำกันตอนนี้กระแสแรงๆก็จะเป็นพวก All New 1.9 ครับผมเพราะว่าช่วงนี้รถ 1.9 เยอะเป็นยอดนิยมของ วัยรุ่นหลายๆคนนะครับก็งบไม่มากวิ่งได้คอนเซ็ปต์เราก็จะมี ควันไม่เยอะนะครับแต่ว่าได้กำลังและแรงม้าที่ดีใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็เคย ได้ลงแข่งรุ่นเทอร์โบเดิมของ 1.9 นะครับเคยได้แชมป์อยู่สนามหนึ่งวิ่งเวลาอยู่ที่ 14.6 นะครับผมแล้วก็เคยวิ่งรุ่นเทอร์โบปาก 44 ของ 1.9 วิ่งดีสุดอยู่ 12.6 ครับผมครับผมก็ฝากช่องทางการติดต่อนะครับทาง Facebook ก็จะมีเพจนาฟอะไหล่ซิ่งอยุธยาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ LINE ก็จะมี NF09 นะครับผม ฝากติดตามแล้วก็มีอะไรสอบถามได้ครับยินดีให้คำปรึกษาก่อนทำนะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำรถจากที่อื่นมามีปัญหาอยากให้เราแก้ไขก็ยินดีครับ